สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงกะทิใบชะพลูหอยแครง
แกงกะทิ ใบชะพูหอยแครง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 
<laughs> อย่างนี้ไม่ใช่หอยแครงเขาเรียกเอียงคอ อร่อย อันดับแรกเรามาล้างหอยแครงให้สะอาด หอยแครงนี่ซื้อมากิโลละ200นะครับแต่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ย2กิโล400เมื่อล้างสะอาดแล้วเราก็เอาไปลวกก่อนแล้วแกะเอาแต่เนื้อ
ส่วนเบลก็สายตำค่ะ เครื่องแกงกะทิใต้ มีดีปรีแห้ง ดีปรีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ไครหรือตะไคร้ พริกไทยดำ แล้วก็ใส่ข่ากับผิวมะกรูดด้วย รับรองแกงมื้อนี้อร่อยเผ็ดร้อนถึงใจ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ อ๋อลืมบอกทุกคนไปขณะทำคลิปอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงฝนตลอดเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะตั้งแต่เริ่มทำฝนตกไม่หยุดเลย ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเบลโป๊ะกาย แล้วก็ตำให้เข้ากัน
เบล พ่อลวกหอยแครงเสร็จแล้วเบลเอาไปแกะกับแม่สิลูก
แล้วทำไมพ่อไม่ไปนั่งแกะกับแม่คะ
พ่อไม่ถูกกับแม่ ทำอะไรพลาดนิดบ่น 2-3 วัน แกะหอยแครงเสร็จก็ไปเก็บใบชะพลูหลังบ้านนะลูก
ค่ะ ขนาดที่บริเวณบ้านมีนิดเดียวพ่อยังปลูกแทบทุกอย่าง ถ้าที่บริเวณบ้านมีเยอะเหมือนบ้านคนอื่นเขาพ่อไม่ทำนาเลยเหรอคะเนี่ย
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอกบ้านป้าเนียง
ได้แล้วค่ะพ่อใบชะพูแล้วเบลล้างให้เรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อวางไว้ลูกเดี๋ยวพ่อหั่นเอง
ค่ะ
เมื่อหั่นใบชะพลูเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือแกง ก่อไฟ ตั้งกระทะใส่กะทิ กะทินี่เราใส่หัวหางพร้อมกันได้เลยนะครับแล้วก็เคี่ยวให้กะทิแตกมัน กะทินี้ให้แตกมันพอนิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องแตกมันเยอะแล้วก็ใส่เครื่องแกง ค่อยๆค่อยๆ ใส่หมดเลยครับเครื่องแกง แล้วก็คนให้เครื่องแกงละลาย เมื่อเครื่องแกงละลายและเดือดจนเครื่องแกงสุกแล้วเราก็ปรุง ใส่เกลืออ๋อเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเค็มและแก้ยาก ใส่น้ำตาล แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เราต้องปรุงให้น้ำแกงอร่อยก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่หอยแครงกับใบชะพลู แล้วก็ชิม อร่อยอร่อยแล้วก็ใส่หอยแครง ค่อยๆค่อยๆ พี่น้องดูเนี่ยหอยแครง2 กิโล 400แกะเนื้อแล้วได้แค่นี้ครับถ้วยเดียว สุดท้ายก็ใส่ใบชะพลู แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้เดือดครั้งเดียว นี่เมื่อเดือดครั้งเดียวแล้วก็คนดูนิดหน่อย <laughs> หอยแครง400ได้นิดเดียวก็เลยใส่ใบชะพลูเยอะๆลงไปแก้แค้นแทน <laughs> แล้วก็ยกไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วแกงทีใบชะพลูห้อยแคลง ถึงเวลากินครับพี่น้องแต่กว่าเสร็จนะครับเกือบมืดอ่ะเพราะฝนก็เพิ่งจะหยุดเมื่อกี้เอง แต่ก็ยังลงเม็ดบางๆนะครับต้องรีบกิน <laughs> อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
พ่อผักสดมาแล้วค่ะ นี่วันนี้มีกระถินริมรั้วด้วยนะคะ
เถิบหน่อยนี่ แล้วกฐินเนี่ยใครซื้อมาลูก
ไม่ได้ซื้อค่ะแม่ดึงข้างรั้ว
อ๋อ
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
เราราดแกงจากในหม้อเลยนะลูกนะ
อ้าวแล้วเบลเห็นพ่อตักใส่ถ้วยไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> แม่ยกข้าวบ้านไปแล้ว ก็บอกว่าหิวรอเราไม่ไหว <laughs> นี่ ของน้องเบียวลูก
ขอบคุณค่ะ
ก็ ต้องรีบกินจริงนะ ฝนลงบางๆอ่ะพี่หนุ่ม <laughs> กำลังลงจริงเลย พ่อนี่ดวงไม่ดีเลยอ่ะตักติดแต่หอยแครงจริงๆอยากกินแต่ใบชะพลูมากกว่า
สาบานพ่อ
<laughs> เนี่ยจริงๆเนี่ยนี่เนี่ย นี่ของพ่อพ่อราดน้ำแกงโชคมากเลยนะลูก ลงมือเลยลงมือเลย โห เอาใบชะพลูออกก็เจอแต่หอยแครงโอ้ไม่อยากกินเลยอ่ะ
โอ้โห
หอยแครงนี่เนื้อสุดจริงๆเนื้อหวานมากๆเลยครับทุกคน <laughs> อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง
หอยแครงเนื้อหวานมากๆเลยใช่ไหมพ่อ
จ้า
ไหนลองดูสิ สดมากเนื้อหวานมากจริงๆค่ะทุกคนโป๊ะกาใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
โป๊กาย ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ ต่อเบาพี่น้องกฐินกฐินวันนี้ไม่มีลูกตอนะ
ค่ะ
เลยตอเบาครับผม น้ำเย็นครับผม มืดอีกแล้วพี่น้อง อ
อร่
ร่
อย
อยขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอกบ้าน